ท่านผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้สายบุญน่าจะยังชอบนะคะ เพราะว่ามีการผสานกับเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วย ในรูปแบบของฟิตคอยน์ หรือว่าเหรียญสุขภาพ นี่เป็นอีกจุดขายหนึ่งในเครือโรงพยาบาล หลังจากเราผ่านพ้นช่วงโควิด-19 มาแล้ว หลายคนก็เริ่มหันมาให้ความสนใจในสุขภาพของตัวเองมากขึ้น แล้วมีการใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาด้วยค่ะ ไปติดตามกันได้จากคุณอัชราวรรณสุวรรณสมบัติค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้คุยเรื่องของสุขภาพกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของด้านบริการบ้าง พอดีว่าอาจทราบมาว่าที่ในเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเขามีเหรียญสุขภาพคุณผู้ชม แต่เอ๊ะเหรียญสุขภาพจะเป็นยังไงเห็นเรียกว่าฟิตคอยต้องเรียนถามท่านที่อยู่นั่งข้างๆค่ะ พี่เก๋นะคะ หรือคุณสุปกรณ์ค่ะผู้อำนวยการสายการตลาดในเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นยังไงคะพี่เก๋ขออนุญาตเรียกพี่เก๋เลย
ต้องบอกว่าครับต้องบอกว่าเหรียญสุขภาพเนี่ยมาจากนี้ฮะเทรนด์หลังโควิดเนี่ย
ค่ะ อืม
คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตรวจสุขภาพบางคนอาจจะตรวจปีหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เราขยับมาอาจจะให้ตรวจถี่ขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาสามารถปรับพฤติกรรมได้นะครับแล้วก็รู้ว่าเอ้ยที่เขาไปออกกำลังที่เขาไปปรับทานอาหารเนี่ย
โอ้ ค่ะ
มันถูกต้องไหมนะครับผล
อืม
น้ำตาลต่างๆผลเลือดผลแลบต่างๆมันดีขึ้นไหมนะครับ
อ่าค่ะ
ไอเหรียญตัวเนี้ยมันเลยมาช่วยในแง่ของการเป็น reward เป็นรางวัลเวลาเขาปรับพฤติกรรมได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เขาอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ให้ reward เขาที่มามันคือการ
โอ
ช่วยให้ reward เวลาเราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ล้มเลิกไปกลางคันนะครับยังรักษาใส่ใจสุขภาพเราอยู่ก็เป็นที่มาของการสะสมเหรียญนะครับเรื่องนี้แล้วก็เขาสามารถเอาไปใช้เป็นรางวัล
้ ค่ะ ค่ะ อืม ให้เป็นรางวัล อ๋อค่ะ
ในการปรับพฤติกรรมสุขภาพให้เราดียิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ทำยังไงถึงจะได้เหรียญนี้อะคะ
เหรียญนี้ก็คือเป็นตัวที่เราเอาเข้ามาใส่ใน
อืม
Health Up เลยนะครับเรามีแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Health Up นะครับแล้วเรามาใช้บริการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลพญาไทหรือว่าเปาโลเนี่ยนะครับเราก็สามารถสะสมเหรียญได้เลย
อืม อ๋องั้นต้องเล่าคุณผู้ชมฟังก่อน
นะครับ ครับ
ว่าที่ในเครือทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันคุณผู้ชมชื่อว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ Health Up นะครับ
Health Up ซึ่งอันเนี้ยทำขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็มีอะไรก็สามารถที่จะลิงก์ใส่อันนี้ได้
ใช่ครับ
นัดคุณหมอได้
นัดคุณหมอได้จ่ายเงินออนไลน์ก็ได้
อ่า ค่ะ
ดูประวัติตรวจสุขภาพย้อนหลัง 2-3 ปีก็ได้
Health Up ทำได้หมดเลยในแอปนี้ค่ะ
นะครับทำได้หมดเลยทำได้หมดเลยตอนนี้เราก็เพิ่มเป็นการ reward นะครับให้กำลังใจเข้าไป
อันนี้แหละเข้าไป โอ้ค่ะ
ให้เขา เวลามาตรวจสุขภาพเสร็จปุ๊บได้รางวัล
อืม
เอาไปใช้ในการ แลกโปรแกรมตรวจสุขภาพก็ดีไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพเขาก็ได้
โอ้ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
ยังสามารถบริจาคให้กับมูลนิธิวันเลิฟเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้วย
อืม ทำ CSR ได้ด้วยคุณผู้ชม
ใช่ CSR ด้วย
คืออันนี้ถ้าเกิดใครมีเหรียญเยอะๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปบริจาคแบ่งปันได้
แบ่งปันได้ ง่ายๆเลยก็คือเวลาบริจาคก็กดใน
ค่ะ
แอป Health Up เหมือนครับมันก็จะลิงก์บริจาคไปที่มูลนิธิเลยนะครับมูลนิธิก็เอารายได้ตรงนี้นะครับไปช่วยเหลือดูแลรักษาผู้ป่วยยากไร้ต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าในแง่ของคนป่วยเนี่ยโอ้โหอัดมาโรงพยาบาลบ่อยมากเลยเหรียญตัวนี้ค่ะอย่างที่พี่เก๋อธิบายไปแล้วในช่วงต้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะส่งผลดีต่อผู้ป่วยอัดยังไงบ้าง
คือส่งผลดีครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เกิดเรากำลังใจแล้วทำให้กระบวนการในการดูแลสุขภาพเราเนี่ยมันสนุกขึ้น
อืม ค่ะ
มันมีความหมายมากขึ้นนะครับเพราะบางทีเราก็ดูแลตัวเองนะว่าเราทานอาหารถูกไหมออกกำลังกายถูกไหมตัวนี้มันจะเป็นรางวัลว่ามันสะสมมันก็เหรียญก็จะสะสมขึ้นเรื่อยๆนะครับเราสามารถใช้เหรียญเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเหมือนเป็นเงินแต่ว่าเป็นเงินที่เราจะตีกรอบว่าคุณไปซื้อของที่แบบไม่ดีสุขภาพไม่ได้นะ
ค่ะ อืม เออค่ะ
ก็ต้องซื้ออย่างเช่นพวกวิตามินพวกโปรแกรมตรวจสุขภาพก็ดีหรือว่า
ค่ะ
partner เราที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็น partner ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
นั้นไอ้เพศของมันๆอะไรนู่นจะไม่เข้ามาสามารถเข้ามาในแพลตฟอร์มเราได้เลย
โอ้โฮ สงสัยต้องรีบแล้วค่ะเพราะตอนนี้รู้สึกจะกินของมันเยอะเกินไป
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างครับครับ
แล้วอย่างตัวเนี้ยค่ะเอาไปแลก change ใช้แบบ coin แบบอย่างอื่นได้ไหมอะในอนาคตอะค่ะ
ใช่เนื่องจากตัว coin เนี่ยมันเป็น
อืม
coin ที่ค่อนข้างเราดีลกับคนที่เขาทำระบบ coin เนี่ยเชื่อมกับหลาย industry เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.เป็นหลายๆ
โอ้ค่ะ
industry หรือว่า
อืม
กลุ่มประกันก็ดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันสามารถจะอนาคตเนี่ยด้วยแพลตฟอร์มมันเชื่อมกันหมดฮะแล้วสามารถจะไปแลก
อืม
coin ได้ก็เหมือนเป็นเหรียญแทนเงินที่สามารถไปแลกกับปตท.
โอ้
ก็ได้ไปอนาคตก็ไปเติมน้ำมันก็ได้ไปซื้อกาแฟก็ได้อะไรเงี้ยฮะสามารถแลกทางปตท.ก็สามารถใช้เหรียญของปตท.เนี่ยมาแลกซื้อโปรแกรมสุขภาพก็ได้
โอ้ค่ะ โอ้โฮ โอ้ก็คือ
นะครับอนาคตจะเป็น
เป็นจอยกัน
เหรียญ ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้หมดเลย
โอ้โฮค่ะ
นะครับนะฮะ
อันนี้คือโปรแกรมที่เราวางไว้นานไหมคะกว่าที่เราจะเดินถึงจุดนั้น
เราใช้ เวลาการพัฒนาเนี่ยเกือบปีครึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราคิดโปรแกรมเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วทาง CEO ท่านก็มีดำริอยากจะให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่ใส่ใจสุขภาพและเน้นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน
อืม ค่ะ
มากกว่ารอให้เกิดโรคแล้วรักษา
อื
นะครับ
ม
คิดแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มพัฒนากันจนเริ่มมาได้
ค่ะ
launch แบบเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับคนไข้ตอนนี้
ค่ะ อืม
วิ่งหาเหรียญกันใหญ่เลยแล้วก็บอกว่าอยากจะสะสมอยากจะสนุกฮะมันก็เลยกลายว่าการดูแลสุขภาพมันไม่น่าเบื่อมันมีความหมายขึ้นมันสนุกขึ้นมันสะสมเหรียญเขาสามารถใช้เหรียญไปแลกนู่นแลกนี่แล้วส่งเสริมสุขภาพเขายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยฮะครับ
อ๋อค่ะ สนุกเออค่ะ อืม ค่ะ อืม ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆล่ะคะเราจะมีอะไรเข้ามาเสริมไหมคะทางพญาไทเปาโลเอง
เทคโนโลยีใหม่ๆต้องบอกว่าตอนนี้เราพยายามจะพัฒนาตัวที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
AI นะครับ AI First Hospital เนี่ยนะครับตัวนี้มันจะช่วยในแง่ของการ
ค่ะ
ช่วยแพทย์ช่วยพยาบาลในแง่ของการวิเคราะห์
อืม ค่ะ
นะครับเอาข้อมูลประวัติคนไข้ย้อนหลังตั้งแต่ 4-5 ปีนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแลบก็ดีข้อมูลไลฟ์สไตล์ก็ดี
ค่ะ
มาประมวลผลแล้วก็ดูว่าคนไข้คนนี้เหมาะกับการตรวจโปรแกรมไหนเหมาะกับการทรีทเมนต์แบบไหน
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็น่าจะเริ่มตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะเริ่มปล่อยประมาณสักช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะเห็นโปรแกรมที่
โอ้โฮ
AI มาช่วยในแง่ของ Health Algorithm ที่ทำให้แต่ละบุคคลเนี่ย
ค่ะ
รู้เลยว่าตัวเองต้องตรวจสุขภาพแบบไหนมีแลบตัวไหนที่ควรต้องตรวจบ้าง
อืม อืม
นะครับก็จะช่วย ช่วยแพทย์ในแง่ของการ recommend คนไข้ได้ดูแลรายบุคคลมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับหันมาใส่ใจสุขภาพแล้วก็เชื่อว่าการดูแลสุขภาพเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้
โอ้ค่ะ
reward ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็จะได้ให้รางวัลกับตัวเองเวลาเราปรับพฤติกรรมสุขภาพเราให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างเหรียญสุขภาพเนี่ยนอกจากว่าการช่วยในการให้กำลังใจตัวเราแล้วเนี่ยยังสามารถนำเหรียญสุขภาพเนี่ยไปบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้วยนะครับดังนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับหันมาใส่ใจสุขภาพแล้วก็ร่วมกันแบ่งปันสุขภาพที่เราที่ดีแล้วเนี่ยหรือว่าอะไรต่างๆให้กับมูลนิธิแล้วก็เขาดูแลผู้ป่วยยากไร้ต่อไปครับ
โอ้โหได้ค่ะเรียกว่าดูแลได้บุญเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ได้บุญภายนอกด้วยแบ่ง
ครับ ใช่ แบ่งปันด้วยแบ่งปันใช่อิ่มใจใช่
ปันด้วยก็ถือว่าวันนี้นะคะขอบคุณพี่เก่งมากๆเลยถ้ามีตัวเทคโนโลยีหรือว่าโน้ตฮาวใหม่ๆเดี๋ยวมารบกวนใหม่ค่ะวันนี้ห้องข่าว thaipost ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งไปบริจาคของใช้จำเป็น แล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ ให้กับมูลนิธิสงเคราะห์คนตาบอดอยู่สามพรานด้วยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีเนาะในการเป็นผู้ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะรู้สึกชื่นใจ
ใช่
นะคะแล้วเราได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เราได้ไปให้นั่นก็คือผู้รับ